หนูประทับใจแต่เขาประทับใจหรือเปล่าหนูไม่รู้ไง
ประทับใจมาก ประทับใจในในตัวเขาในทีมงานในในเรื่องราวทุกอย่างดีมาก
เราชอบไหม
ชอบ
เรารักไหม
รัก
แล้วแต่งงานกันไหม
ฮะ
เออ
เป็นเป็นคนที่ทั้งน่ารักและขี้แกล้งในในคนเดียวกันอ่ะพอเขาเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่าสนิทได้ง่ายมากเราเราไม่มีความเกรงไม่มีความอะไรเลยตอนทำงาน
อืม อยากสนิทมากกว่านั้นไหม
อืมก็ได้นะ ก็ได้นะ
ไม่หมายถึงแบบเป็นเพื่อนกันไงเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ใช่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 เป็นเพื่อนกันใช่จะได้ทักทายกันได้ได้ได้
คือเวลาเขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูดูมีความแบบว่าเป็น professional มากๆด้วยครับผมแล้วก็จริงๆเขาน่ารักนะตอนแรกหนูคิดว่าเขาจะเป็นแบบว่าแบบเงียบๆไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือแบบก็น่ารักไม่เขิน
ก็ก็เงียบๆอยู่นะ ไม่จริง
ไม่อยากพี่เอ็มเครียดไงหนูแคร์พี่นะคะ
อืมก็เป็นความ professional ในในวิธีของเขาเนาะในแบบของเขา
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
โหเพลงนี้ทะลุจอมากเลย
ทะลุเลยเหรอฮะ
ทะลุเลยดูไปเมื่อคืนก็คืออมยิ้มไป
โอเค ขอบคุณครับ
อืมขอบคุณมากครับ
เป็นไงบ้างคะกับการทำงาน เอ็ม วี
หนูประทับใจแต่เขาประทับใจหรือเปล่าหนูไม่รู้ไง
ประทับใจมาก ประทับใจในในตัวเขาในทีมงานในในเรื่องราวทุกอย่างดีมาก
เราชอบไหม
ชอบ
เรารักไหม
รัก
แล้วแต่งงานกันไหม
ฮะ
เออ เล่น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 อ่าจริงจังละจริงจัง
อ่า จริงจังคือ
จริงจังคือก็ประทับใจครับผมแล้วก็
ประทับใจ
<laughs> ประทับใจครับประทับใจ
ผมเลยนะ ประทับใจครับประทับใจครับ
ครับ
เป็นการเจอกันครั้งแรกเลยไหมคะ
ใช่ครับเป็นการเจอกันครั้งแรกครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วร่วมงานเลย
อ่าไปอ่ะถามพี่เอมก่อนเป็นไงบ้างทำงานกับพีพี
ครับ ไม่เท่าที่บอกคือน้องหรือเปล่าเรียกว่าน้องก็ได้
น้อง
น้องเป็นคนที่แบบ
ที่จริงที่จริงเป็นน้อง
พี่แหละ อ่า
พี่เอ็มเป็นน้อง
แต่อยู่ดีๆเขาก็เรียกว่าพี่ผมก็เลยแบบโอเค
โอเคโอเคได้ได้
ก็ได้ตามใจครับ
พอทุกคนเป็นพี่ค่ะ
อืม
อ่ะพี่เอม
เป็นเป็นคนที่ทั้งน่ารักและขี้แกล้งในในคนเดียวกันอ่ะ
อืม
แล้วเป็นคนที่แบบเป็นตัวของตัวเองมากๆเป็นสิ่งที่เราเราประทับใจอยู่แล้วเราชอบอยู่แล้ว
อืม ครับ
พอเขาเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่าสนิทได้ง่ายมากเราเราไม่มีความเกรงไม่มีความอะไรเลยตอนทำงาน
อืม อยากสนิทมากกว่านั้นไหม
อืมก็ได้นะ
ไม่หมายถึงแบบเป็นเพื่อนกันไงเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ใช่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 เป็นเพื่อนกันใช่จะได้ทักทายกันได้ได้ได้
เราได้ยืนคุยกันเองก่อนก็ได้แล้วนะ
เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกใจ
มีเขินลงไหมคะน้องเข้ากับพีพีหลายๆคนแน่นอนว่าเห็น
เออ
แววตาของพีพีแล้วทุกคนก็แบบเขิน
เขินเขินสิครับแต่ว่าเขินตอนตอนดู เอ็ม วี มากกว่าตอนถ่ายนะ
เออ
จริงเพราะว่า เอ็ม วี คือมันสวยงาม
พีพีอะคะทำงานกับพี่เอมพี่เอมเป็นไง
พี่เอม
พี่เอมก็จริงๆประทับใจนะครับเพราะว่าเอ่อปกติเคยเจอกันผ่านๆอยู่แล้วแล้วก็พอร่วมงานครั้งนี้เหมือนร่วมงานกันจริงจังเนาะ
อืม ใช่
จริงๆเรามีเวิร์กช็อปกันก่อนที่จะทำมิวสิกวิดีโอตัวนี้ด้วยครับผมก็รู้สึกว่าแบบเออประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วก็
อืม
คือเวลาเขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูดูมีความแบบว่าเป็น professional มากๆด้วยครับผมแล้วก็จริงๆเขาน่ารักนะตอนแรกหนูคิดว่าเขาจะเป็นแบบว่า แบบเงียบๆไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือแบบก็น่ารัก
ก็ก็เงียบๆอยู่นะ อืมอืม
ก็เงียบ
น้อยกว่าที่คิด
เอ่อ น้อยกว่าที่คิดนิดนึงโอเค
โอเคนิดนึงด้วยนะนิดเดียว
นิดนึงนิดนึง
อืม
เขินไหมแล้วฝั่งพีพีมีเขิน
ไม่เขิน
ไม่จริง
มีเขินบ้างครับเขินบ้างนิดนึงครับผม
อืม
เราแบบมาร่วมงานกันอยู่แบบเจอกันอะไรเงี้ยมีซึมซับความแบบพี่เอมมีซึมซับความเป็นแบบนิสัยพีพีเข้าไปปะคือพีพีอย่างงี้พีพีคุยเก่งอะขี้แกล้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เอมแบบมีความซึมอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปปะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่พอเขาเขา ขี้แกล้งขนาดเนี้ยมันมันก็ทำให้เราแบบบรรยากาศมันสบายมันมันโอเคเราเราเล่นได้ด้วยอ่ะ
แล้วตอนพีพีแบบพอรู้ว่าเฮ้ยมาเจอพี่เอมอะไรเงี้ยค่ะคือด้วยความบุคลิกเราแบบเป็นแบบ friendly เข้าเข้ากับคนง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนาะเราไม่มีเกรงไม่มีอะไรกับเขาเลย
ครับ ก็เก่งนะฮะจริงๆจริงๆเขินเหมือนกันคือจริงจริงๆเขินจริงๆเพราะรู้สึกว่าแบบไม่รู้ว่าจะเข้าหายังไงเหมือนกันแต่ว่าอยากให้การทำงานมันแบบมัน
จริงเหรอ อื ม
smooth ด้วยก็ relax ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ไม่อยากพี่เอ็มเครียดไงหนูแคร์พี่นะคะ
อืมก็เป็นความ professional ในในวิธีของเขาเนาะในแบบของเขา
อืม
อืม
ครับผม
อะไรที่เราทำรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้เอมเพชรมาเป็นเล่น เอ็ม วี เพลง
เออทำไมอ่ะ
คือ ฮะ
ทำไมอ่ะ
หนูชอบ
อ๋อโอเค
คำเดียวสั้นๆ
ชัดเจน ชัดเจนครับ
ก็ก็เจอเขาเจอพี่เอ็มที่บอกอะครับเจอพี่เอ็มผ่านๆแล้วแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกว่าแบบเหมือน พอเราดูแล้วเรารู้สึกแบบ เอออยากอยากร่วมงานด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ตรงกับคอนเซปต์
อืม
เอ็ม วี ด้วยอะไรเงี้ยเพราะคอนเซปต์
อ่าใช่ใช่ใช่
เอ็ม วีเหมือนผู้กำกับเขาต้องการหาแบบว่าผู้ชายที่แบบเขามีความอบอุ่นนะครับผม
ก็มันเป็นเป็นเรื่องราวที่ คือสองตัวละครนี้มันต้องสนิทกันมากจริงๆอะครับมันต้องมีเรื่องราวในหัวเยอะเพราะมันคือแฟนเก่าเลยเปิด เอ็ม วี มามีจังหวะที่ happy ทั้ง
ครับ
อกหักแล้วก็เลิกกันแล้วด้วยอะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมันต้องมีความสนิทกันพอสมควรแต่ว่าพอเวิร์กช็อปแล้วมันรู้สึกว่าแบบเออ
อืม
เราสนิทกันจริงๆผมรู้สึกว่า connect กับเขาจริงๆนะครับอืม
ครับ
มีประทับซีนไหนเป็นประทับใจซีนไหนเป็นพิเศษ
มีประทับเลยเหรอฮะ
ประทับ
อ๋อ
เออจิตประทับใจซีนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ประทับจิตประทับใจซีนไหนล่ะครับจริงๆพี่ว่าทุกๆซีนนะครับเพราะว่าทุกๆซีนส่วนใหญ่เราเราถ่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยพี่เอ็มเขาก็เต็มที่มากๆแล้วก็
อืม ใช่
ก็ไม่รู้สึกว่าเออเล่นด้วยเราเราเก่งเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่เหมือนกันนะ
ครับผม เหมือนแฟนๆก็บอกว่าก็ให้ให้กระแสตอบรับที่ดีครับผมกับเพลงนี้ด้วยแล้วก็ หวังว่าแฟนๆจะชอบเพลงนี้กันเหมือนกันครับ
ใช่ก็ต้องฝาก เอ็ม วี ของ New Single ใช่ไหมครับ เป็น Single New Single
New Single ใช่ครับ
What's Going On ของพีพี กฤษฏ์ด้วยครับ ทางช่องทาง Youtube เนาะ
YouTube Channel ครับ พี พี Grid Entertainment ละครับก็ฟังเพลงนี้ได้ที่
ครับ
streaming ทุกช่องทางครับ
อืม